สวัสดีนะคะแม่แม่ดูโมแฮกำลังเดินมานะคะยังไม่ถึงเลยพี่ขันก็แม่ขันของเราก็ลงน้ำก่อนแล้วนะคะ แม่ขันของเราก็ลงน้ำก่อนแล้วนะคะดูนะคะ เจอพี่เขาทักทายเขานะคะ เจอพี่เขาก็ทักทายเขานะคะตามทางนะคะ ดูนะคะกำลังเดินมานะคะ เราก็จะไปหาแม่ขันเงินนะคะ จะพาน้องโมแฮไปหาแม่ขันเงินนะคะ แม่ขันเงินนะคะ แม่ขันนะคะ โมแฮร้องหาแม่ขันแล้วนะคะแม่แม่ โมแฮร้องหาแม่ขันแล้ว ร้องหาแม่แก้วแล้วนะคะ เจอกันนะคะ โมแฮเจอแม่แก้วดีใจใหญ่เลยนะคะแม่แม่ ดีใจนะคะ เจอแม่แก้วดีใจใหญ่เลยร้องใส่กันนะคะวิ่งหากันเลยนะคะ โมแฮกับแม่แก้ววิ่งหากันเลยนะคะ แม่บุญเพิ่มนะคะเดินมานะคะแม่บุญเพิ่มเดินมาแล้วนะคะดูแม่แก้วนะคะกับโมแฮติดกันมากนะคะ ดูแม่บุญเพิ่มนะคะ เดินกลิ้งมาเลยนะคะแม่บุญเพิ่มของเราเดินกลิ้งมาเลยนะคะ พังพี่แก้วก็ร้องหาน้องนะคะไม่ยอมมาเลยนะคะดูนะคะแม่แม่ แม่แก้วกับโมแฮเจอกันทีไรได้เรื่องนะคะ ร้องหากัน ติดกันมากนะคะพังพี่ดาว พังพี่ดาวก็ติดพังบุญเพิ่มนะคะดูนะคะเหมือนไม่เคยเจอกันนะคะ เหมือนไม่เคยเจอกันนะคะดูนะคะ ทักทายกันใหญ่เลยนะคะ แม่แก้วก็ทักทายโมแฮนะคะพี่ดาวก็ทักทายบุญเพิ่มนะคะ ดูนะคะเหมือนไม่เคยเจอกันนะคะเจอกันแต่ละทีดีใจนะคะทักทายกันใหญ่เลยนะคะ ดูนะคะด้านโน้นก็เป็น โมแฮกับพี่แก้วนะคะเดินเคียงคู่กันมาอย่างสวยงามนะคะ จะไปไหนจะไปไหนแม่แก้วเอ้ยจะไปไหนแม่แก้วโมแฮจะไปไหนกัน เออจะไปไหนนะ ดูนะคะ ดูนะคะ แม่แก้ว แม่แก้วกับโมแฮจะวิ่งไปไหนนะคะ แม่แก้วกับโมแฮนะคะโอ้ยอันนี้ก็คือสิบ่เคยพ้อกันเนาะห้องใส่กันคักแท้ ว่าดูเบียอีหลีได้เนาะโอ้ยอยู่น้ำกันซุมือก็ได้ห้อง จกซ้ายจกขวาปั้นนั่นนะโลดนั่น ดู ร้องหากันนะคะสนั่นหวั่นไหวนะคะ แต่ละตัว โอ้นะคะวิ่งหากันนะคะ ดูนะพังพี่ดาว ตัวใหญ่มากพังพี่ดาวตัวใหญ่อ้วนท้วนโอ้ยอ้วนจริงๆเลยพี่ดาว พี่ดาวอ้วนมากเลยนะคะพี่ดาวของเราอ้วนจริงๆนะคะตุ้ยนุ้ยนะคะ ดูนะคะ จะไปลงน้ำแล้วนะคะพี่ดาวมาลงน้ำอีกเร็วพี่ดาว พี่ดาวมาเล่นน้ำอีกเร็วมาเล่นน้ำกับน้องอีกเร็ว ดูนะคะ เยอะเชือกมากเลยวันนี้ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่ควรก็จำชื่อเลยบัวทองขึ้นมาแล้วนะคะ แม่ขันเงิน ดูนะคะ แม่ขันขึ้นมาแล้วแม่ขันขึ้นมาแล้วแม่ขันทำไมไม่ลงไปอีกเร็ว ลูกสาวกำลังมาแม่ว้าวขึ้นแล้วลูกสาวว่าสิมาเล่นน้ำน้ำแม่ ขึ้นจ้อย โอ้ยบันเทิงศิลป์
เอาออกบ้านบ่ได้
ตาย โอ้ยแม่ขันไปแล้วนะคะแม่ขันอาบน้ำเสร็จไปแล้วนะคะกลิ้งขึ้นไปแล้ว เหลือแม่แก้วกับโมแฮนะคะตอนนี้ ดูนะคะแม่แก้วกับโมแฮของเราจะเล่นน้ำนะคะ นะคะบันเทิงนะคะ บันเทิงแล้วตอนนี้นะคะแม่แก้วกับโมแฮ ดูนะคะ เล่นกันใหญ่เลยอย่างสนุกสนานนะคะนานๆได้เจอกันทีนะคะชอบเลยนะคะ จะนอนไหมนะ ไม่ควรก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะไลฟ์หน้าพบพบกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆของน้องโมแฮด้วยนะคะสวัสดีค่ะ